แอร์ไม่เย็นให้บอกแอร์ไม่เย็น อย่าถามล้างตู้ อย่าบอกเติมน้ำยา อันนี้เรื่องเล่าจากเกจ์น้ำยา หลายท่านแอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นปุ๊บ จับเกจ์มาตกศูนย์เลย เห็นไหมฮะ เกจ์ตกศูนย์ คำว่าตกศูนย์ก็อยู่ในเรทประมาณ 7 โมงเช้า คือจับแล้วไม่มีแรงดันน้ำยาขึ้นมา จะด้วยเหตุผล โอริงรั่ว สายน้ำยารั่ว ตู้แอร์รั่ว แผงซินคอมรั่วอะไรก็แล้วแต่ แต่นะ ท่านบอกช่างเองว่า ช่างเติมน้ำยาแอร์ บางครั้งเห็นอยู่แล้วว่าเกจ์มันตกศูนย์ มันไม่มีน้ำยา แต่ช่างเป็นคนบอกเองนะ เจ้าของรถเป็นคนบอกเองนะ เจ้าของรถเป็นคนบอกเองว่า ช่างเติมน้ำยาแอร์ ปุ๊บ เขาเติมให้เลย พอเติมน้ำยาเสร็จ พรุ่งนี้เช้าแอร์ไม่เย็น ก็เพราะว่าระบบแอร์ของท่านรั่วไงครับ ระบบแอร์ของท่านมีจุดรั่วซึม ท่านเลือกคำสั่งที่ผิด ถ้าท่านบอกว่าช่างแอร์ไม่เย็น เช็คแอร์ให้หน่อย บางคนถามล้างตู้แอร์ แต่แอร์รั่ว อยากล้างแอร์แบบไม่ถอด เขาก็ล้างให้แล้วก็เติมน้ำยาให้ก็เย็น แต่วิ่งได้อีกสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์แอร์ไม่เย็น มีกลิ่นแปลกๆออกมาด้วย วันนี้เราต้องสื่อสารกันให้ชัดเจนนะ แอร์ไม่เย็นให้บอกแอร์ไม่เย็น อย่าถามล้างตู้ อย่าบอกเติมน้ำยานะครับ แล้วเวลาช่างเขาจับเกจ์อะ ไม่ใช่ว่าลงรถปุ๊บจับโทรศัพท์นั่งเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลย ไม่สนใจอะไรละนะฮะ ช่างจับเกจ์ควรลุกไปดูด้วย ช่างมันมีแรงดันน้ำยาไหม ช่างน้ำยาแอร์มีหรือเปล่า คำว่ามีแรงดันน้ำยาหรือมีน้ำยาหรือเปล่าเนี่ย มันตรวจเช็คได้ไม่ยากนะครับ หนึ่ง ซื้อเทอร์โมมิเตอร์ไว้ วันนี้อุณหภูมิ 29 องศา รอบๆที่เรานั่งตรงเนี้ย 29 องศา ถ้าท่านสตาร์ทรถแล้วเปิดแอร์ตอนเช้า แอร์ท่านเย็นได้อยู่ประมาณ 16-17 องศา แสดงว่าในระบบมีน้ำยาแอร์อยู่ เพราะว่าอุณหภูมิมันแตกต่างกัน แต่ถ้าข้างนอก 29 องศา เปิดออกมาในรถได้ประมาณ 24-25 องศา อันนั้นมันเป็นลมนะฮะ มันไม่ได้เป็นความเย็นจากน้ำยาแอร์ที่ยังมีอยู่ในระบบ ต้องเปรียบเทียบกันให้ดี เทอร์โมมิเตอร์จะเป็นตัวบอกว่าแอร์ท่านเย็นกี่องศา ฉะนั้นคือซื้อติดรถไว้นะครับ ตอนนี้มีราคาไม่ถึง 100 ก็มี ตัว 100 กว่าบาทก็มี วัดช่องลมก่อน วัดให้เห็นอุณหภูมิ ว่าแอร์เราเย็นได้กี่องศา แล้วหลังเติมน้ำยาอุณหภูมิมันลดลงไหม สมมุติว่าเราเติมน้ำยา แอร์ไม่เย็นเลย แอร์ไม่เย็นเลย เติมน้ำยาปุ๊บ อุณหภูมิลงมาที่ 10 องศา วันนี้ขับรถออกจากร้านซ่อมแอร์ เติมน้ำยาแอร์เรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นได้ 10 องศา พรุ่งนี้เช้าลองดูดิว่ามันได้ 10 องศาไหม อีก 3 วันลองดูดิว่ามันได้ 10 องศาไหม อีก 1 อาทิตย์ ดูว่ามันได้ 10 องศาไหม 1 เดือนได้ 10 องศาไหม นะครับ วันนี้ถ้าเติมน้ำยาแล้ว ความเย็นได้ 10 องศา ผ่านไป 1 เดือนมันขึ้นมา 12 13 องศา ผ่านไป 2 เดือนมันขึ้นมา 14 15 องศา ผ่านไป 3 เดือนขึ้นมา 17 18 องศา แสดงว่าแอร์ท่านรั่ว ท่านจะได้วางแผน นำรถไปจอดให้ช่างเช็ครั่วครับ ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันขับ แล้วก็บอกไม่มีเวลา ไม่มีเวลา รถใช้งานทุกวัน แล้วก็มาวันที่เปิดกระจกร้อนมาเลย ข้างนอก 40 ในรถก็ 39 40 เหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วก็มาช่าง รถต้องใช้ทุกวัน แล้วท่านก็จะเจอช่างเขาจับเติมน้ำยาอย่างเดียว ท่านรีบนี่ ท่านรีบ ท่านไม่มีเวลาจอด ท่านไม่มีเวลาให้รถตัวเอง ไม่มีเวลาให้ช่าง รถเคยเติมน้ำยาเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ช่างเติมน้ำยาให้หน่อย เขาก็เติมน้ำยาให้ พอเติมยาให้ปรากฏว่า น้ำมันคอมมันก็รั่วออกไปกับน้ำยาแอร์ พอเติมยาครั้งที่ 2 ที่ 3 คอมเพรสเซอร์ดัง พอวิ่งใช้งานแบบแอร์เย็นไม่ฉ่ำ คอมเพรสเซอร์ไม่ตัด คอมเพรสเซอร์ล็อก คอมเพรสเซอร์หน้าคลัตช์ไหม้ คอมมีเสียงดัง อย่างนี้ไปโทษช่างไม่ได้นะครับ ต้องโทษตัวเราครับว่าเราไม่มีเวลาให้รถนะครับ ไม่มีเวลาให้รถ แล้วก็ไม่มีเวลาให้ช่างได้ตรวจเช็คระบบแอร์ สั่งเทอร์โมจะได้ดูความเย็นของตัวเอง ไม่ได้มาเสนอขายนะครับ ไปหาซื้อกันเองนะครับ ใครที่โพสต์ลงขายก็ไปซื้อดู ซื้อแบบที่มันมีสองบรรทัด มีอุณหภูมิภายนอกภายใน แบบมีสาย แบบมีสายก็คือวัดในช่องลม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกอุณหภูมิในห้องโดยสารเท่าไหร่ อุณหภูมิรอบๆเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้แนะนำนะครับว่า งานซ่อมแอร์ ถ้ามันเสียในจุดที่ช่างเขาซ่อม เขามีการรับประกันอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันเสียจุดอื่นก็ต้องยอมรับสภาพรถตัวเองนะครับ ว่ามันอาจจะเกิดจากภาวะแทรกซ้อน เกิดจากอะไหล่เสื่อมสภาพนะแต่ละจุดแต่ละจุด จุดนี้เปราะบางก็เสื่อมสภาพก่อน พอจุดนี้แข็งแรงก็ต่อด้วยจุดอื่นต่อนะครับ อย่าคิดว่าซ่อมแอร์ปุ๊บมันจะต้องดีต้องทน ท่านไม่เคยดูแลระบบแอร์มาเลย เป็น 7 ปี 8 ปี 10 ปี 15 ปี วันนี้แอร์เสียอะไรก็ให้ช่างเช็คดู แล้วก็แบ่งเวลาให้ช่างได้จัดหาอะไหล่ด้วย เพราะรถเก่าบางครั้งอะไหล่ก็เริ่มขาดแคลนนะครับ